มาถึงปฏิทินข่าวประจำสัปดาห์นี้นะครับวันที่ 3 กุมภาพันธ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ ซึ่งตอนถ้าย้อนกลับไปสมัยที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยถือว่าเราจะต้องมีการซื้อดอกป๊อปปี้เพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกเนื่องจากวันทหารผ่านศึกนั่นเองนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะไปมอบให้กับมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั่นเองนะครับที่มีการดำเนินงานจัดจำหน่ายดอกป๊อปปี้เนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วนะครับและรายได้ทั้งหมดก็จะนำไปช่วยเหลือครอบครัวของทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตหรือพิการรวมไปถึงให้การสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในด้านต่างๆมาโดยตลอดนั่นเองแต่เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เนี่ยก็เลยทำให้อาสาสมัครผู้ที่ขายดอกป๊อปปี้ตามจุดต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับไม่สามารถที่จะออกเดินทางไปจำหน่ายได้นะครับแล้วก็เพื่อทำให้มีการช่วยเหลือได้อย่างต่อเนื่องนะครับสามารถร่วมกันอุดหนุนดอกป๊อปปี้และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มูลนิธิได้จัดทำขึ้นมานะครับทางมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับทาง ID Line ของมูลนิธิก็คือ Poppy Thailand นั่นเองหรือร่วมบริจาคเงินได้ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นเอาไว้หน้าจอขณะนี้ครับและปัจจุบันนี้นะครับก็ความต้องการโลหิตเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถ้าเกิดว่าใครที่ประสบอุบัติเหตุหรือผู้ป่วยที่สูญเสียเลือดจำนวนมากนะครับก็ยังต้องการการบริจาคเลือดอยู่ก็เลยทำให้ในช่วงโควิด -19 นี้นะครับอาจจะมีการภาวะวิกฤตขาดแคลนโลหิตเกิดขึ้นมาดังนั้นทางโรงพยาบาลหัวเฉียวได้ร่วมกับสภากาชาดไทยนะครับก็ขอเชิญประชาชนผู้มีจิตกุศลนะครับที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาร่วมกันบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับในวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นที่ห้องประชุมชั้น 7 อาคารบริการ 7 ชั้นโรงพยาบาลหัวเฉียวนั่นเองนะครับโดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์ 02 223 1351 ต่อ 3126 ตามที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้นั่นเองนะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณกันใน Weekend Journey สัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนที่เป็นตัวอย่างที่จะให้คุณได้เห็นว่าความยั่งยืนไม่ใช่เป็นเรื่องยากที่จะทำแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเราอยู่รอบๆตัวเราทั้งนั้นเลยวันนี้ก่อนจากไปย้ำกันอีกทีโค้งสุดท้ายเช่นเดียวกันกับโครงการเกาะเต่า Better Together ใครสนใจก็ยังร่วมสมทบทุนบริจาคกันได้ตามที่เราขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปจ้างงานนะครับ ชาวเรือที่อยู่บนเกาะเต่าที่เขาขาดรายได้และกำลังเดือดร้อนมากๆจากวิกฤตโควิด -19 ในช่วงนี้นั่นเองเพื่อที่จะไปจ้างเขาให้เขาเก็บขยะทะเลทำความสะอาดชายหาดเพื่อที่จะทำให้ระบบนิเวศธรรมชาติของไทยเรากลับมาดีขึ้นแล้วก็มีการฟื้นฟูนะครับให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหากด้วยก็ช่วยๆกันแล้วกันครับกับโครงการเกาะเต่า Better Together สำหรับวันนี้ลาคุณไปก่อนเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ